เดวิน ฮานีย์จะไม่รอโลมาเชนโก โดยล่าสุดนั้นเดวิน ฮานีย์ออกมาโพสต์ในทวิตเตอร์ว่า ผมจะไม่รอโลมาเชนโกเตรียมตัวเพื่อมาเผชิญหน้ากับผมหรอก เพราะผมเป็นแชมป์โลกไลท์เวทนะ ผมจะไม่รอใคร ผมต้องการต่อสู้ตอนนี้ ผมเป็นแชมป์ ผมไม่ต้องรอใคร เดวิน ฮานีย์เขียนไว้ในบัญชีทวิตเตอร์ของเขา โดยก่อนหน้านี้ทางบ๊อบอารัมโปรโมเตอร์คนดังได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเดวิน ฮานีย์จะได้เจอกับโลมาเชนโกแน่ ถ้าเขาสามารถเอาชนะจอร์จ คัมโบโซสได้ในวันที่ 16 ตุลาคมนี้ โดยปู่บ๊อบกล่าวว่า ตอนนี้ทางโลมาเชนโกยังอยู่ที่ยูเครน แต่ถ้าโลมาเชนโกสามารถออกมาจากยูเครนได้ ทางฝั่งของฮานีย์เองต้องรอโลมาเชนโกเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมเสียก่อน ซึ่งปู่บ๊อบบอกว่าจะเป็น fight ที่ดุเดือดอย่างแน่นอน โดยปู่บ๊อบได้กล่าวอีกว่า แล้วถ้าฮานี่เอาชนะคัมโบโซสได้ ฮานี่ก็จะต้องชกกับโลมาเชนโก บ๊อบอาลัมกล่าวกับ Barber Shop Conversation หากสิ่งนี้เกิดขึ้นจริงๆ ทางเดวิน ฮานี่จะต้องรอเพื่อขึ้นสังเวียนกับทางโลมาเชนโกจนถึงไตรมาสแรกของปี 2566 ซึ่งเดวิน ฮานี่เองอาจจะไม่คาดหวังและรอการต่อสู้กับทางโลมาเชนโกอย่างแน่นอน เขาถึงได้โพสต์ทวิตเตอร์ออกมาแบบนั้น สำหรับเดวิน ฮานี่เอง มีกำหนดการขึ้นชกกับจอร์จ คัมโบโซสในวันที่ 16 ตุลาคมนี้ที่ประเทศออสเตรเลีย ส่วนสถานที่จัดงานอาจจะเกิดขึ้นที่ลอดลาเวอร์อารีนาในเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลีย แต่ยังไม่มีข้อสรุปที่แน่นอนนั่นเอง